สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมจะมา ทำการเปลี่ยน โอลิงนะครับ ก็คือยาง ลูกยางตรง ฝาครอบโซ่ราวลิ้นของเจ้า Yamaha Fino ตัวคาบูแยกนะครับผมเกแยกนั่นเอง ก็ทำการซื้อลูกยางมาแล้วครับ ยางโอลิง นี่ครับ ไม่แพงนะอันนี้ผมซื้อมาประมาณสี่สิบบาท สามสิบสี่สิบบาทครับผม เราทำการเปลี่ยน ก็ ก่อนที่เราจะไปเจอเจ้านั่นนะครับ ผมก็ต้องทำการแกะเฟรมตัวนี้ก่อน สองชิ้นนะครับ ก็จะมีตัวบนกับตัวล่าง ผมได้ทำการเอาน็อตออกแล้ว ก็จะมีน็อตฝั่งนี้หนึ่งตัว แล้วก็ฝั่งนู้นหนึ่งตัว แล้วก็ตรงนี้หนึ่งตัว ตรงนี้หนึ่งตัว รวมทั้งหมดเป็นสี่ตัวนะครับ ก็ทำการถอดก่อนเลย ผมได้ทำการถอดน็อตไว้แล้วแต่ยังไม่ได้เอาเฟรมออก ออกง่ายเหลือเกิน อ่ะชิ้นแรกออกแล้วนะครับ อันนี้ก็ดึงออกเลยครับ โอเค นี่ครับก็จะเห็นว่าตรง ตัวตรง ครอบโซ่ราวลิ้นนะครับ มีน้ำมันรั่วออกมาข้างล่าง เราทำการเปลี่ยนเจ้าตัวนี้ ลูกยางในนี้ครับผม ก็ต้องต้องใช้หกเหลี่ยมนะครับผม สองตัว อุปกรณ์เรา น่าจะเป็นเบอร์ โอเคครับเบอร์ห้าครับผมทำการถอดสักครู่ ข้างบ้านเปิดโทรทัศน์ดังชิบหาย โอเคเดี๋ยวเราทำการ เอาสายนี้ออกได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาสายนี้ออกเลยนะครับไม่ต้องออกแล้วมั้ง โอเค ดูเลยทุกคนน้ำมัน น้ำมันเต็มเลยเห็นไหมโฟกัสไหม น้ำมันเต็มเลย เราทำความสะอาดมันก่อนแล้วกันเนาะโอเค โอเคเราก็จะ ทำการ งัด ยาง จากที่ เหมือนมันก็ไม่ ที่ยานอะไรขนาดนั้นนะครับ ขอโทษยานก็ยานวะ วางไว้ก่อน นี่ก็อันเก่า นี่ก็คืออันใหม่ ดูเลยครับ มันก็ยานอยู่เนี่ย โอเคเดี๋ยวเรามาใส่กันครับ แกะก่อน โอเคเรามาเทียบกันใหม่ ฝั่งซ้ายจะเป็นอันใหม่นะครับฝั่งขวาจะเป็นอันเก่านะครับ จะเห็นว่าไอ้ฝั่งเนี้ยมันใหญ่กว่าฝั่งนี้นะครับ น่าจะเกิดจากความร้อนของตัวเครื่องเลย ยานเชียว มาเราทำการใส่กัน เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวทำการประกอบกัน ทำการประกอบกัน เคลียร์ของกล่อง ก็เสร็จแล้ว ก็ชอบก็ฝากกดไลค์กดซับตะไคร้ปลูกตะไคร้กันด้วยนะขาคิง โอเคไป เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับว่าจะทำอะไร กับเครื่องนี้อีก เราจะต้อง เดี๋ยวเราจะต้องทำการ ว่าจะแต่งพวกท่อนะโอเคโอเคฝากด้วยนะครับคลิปนี้ บาย